ชุลมุนวุ่นวาย ลิงโลดโจนทะยาน เป็นเอกลักษณ์นิสัยประจำตัวสัตว์โลกที่อยู่คู่มนุษย์แต่โบราณกาล ที่มาของคำว่า ซนเหมือนลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญพบกับลิงกระรอกแสนน่ารัก และแสนซนได้ทุกวันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่